ช่วงเช็คให้ชัวร์วันนี้ เราจะไปถามความคิดเห็นของแต่ละคนกันว่า การทำเลเซอร์แล้วจะทำให้หน้าดูอ่อนวัยได้จริงหรือไม่ เราไปสอบถามกันเลยค่ะ
ก็น่าจะจริงนะคะ ก็เห็นคนไปทำกันเยอะ อาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่มันทันสมัยมากขึ้นเนาะแล้วก็ คุณหมอก็เก่งมากขึ้นด้วยค่ะ บวกกับวิทยาการสมัยใหม่ที่เข้ามาทำให้มันน่าจะทำให้หน้าเด็กลงได้จริงๆ
คิดว่ามันไม่ยืนยาวอะค่ะ อาจจะทำแบบช่วยได้แป๊บเดียว แต่ว่ามันสู้ธรรมชาติไม่ได้ อาจจะมีผลเสียผลกระทบตามๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะการเลเซอร์หน้านะคะทำให้เราหน้าเด็กจริงนะคะแต่ว่าการทำพวกเนี้ยค่ะมันจะ ใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องดูแลอย่างต่อเนื่องอะค่ะหน้าก็จะเด็กจริง
ก็น่าจะได้จริงนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนด้วยอะค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วยค่ะแบบบางคนอายุมากแล้วก็จะให้หน้าเหมือนอายุ18ก็คงจะไม่ได้ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาหลักไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ คือตอนนี้ทุกคนเทรนด์เรื่องหน้าเด็กกำลังมาแรงมากนะคะ คือทุกคนเนี่ยอยากที่จะดูเด็กดูอ่อนเยาว์กันทั้งนั้นนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะเข้ามาปรึกษาหมอด้วยปัญหา เราบอกว่ามีปัญหาที่ดูใบหน้าเนี่ยดูสูงอายุเกินกว่าวัยของความเป็นจริงนะคะ ทีนี้เราต้องมาดูกันก่อนว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราดูเหมือนกับว่าดูแก่กว่าวัยที่ควรจะเป็นนะคะ จากประสบการณ์ของหมอเองนะคะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัยที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือผิวของเราเนี่ยนะคะโดนทำลายจากแสงแดด นั่นก็คือเขาเรียกว่าทำให้ผิวของเราเกิดอาการ ซึ่งเรียกว่าผิวแก่ก่อนวัยนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะคะ ในประเทศไทยหรือว่าประเทศในโซนเอเชียของเราที่แดดค่อนข้างจะร้อนแรงอย่างที่เราพบกันในปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ภาพรวมค่ะของปัญหาผิวแก่ก่อนวัย หรือว่าใบหน้าแก่ก่อนวัยเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะค่ะ ผู้ที่มีปัญหานี้เราจะสังเกตง่ายๆนะคะ เวลาเราส่องกระจกเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นเต็มไปหมดนะคะส่องกระจกดูใกล้ๆจะเห็นว่ามีเรื่องของริ้วรอยเหี่ยวย่นรูขุมขนขยายนะคะ แล้วก็ผิวดูหยาบกร้านและสุดท้ายนะคะ เมื่อเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าผิวหน้าเริ่มดูหย่อนคล้อยไม่ตึงกระชับและคำถามที่พบบ่อยจากคนไข้ที่มีปัญหาผิวแก่ก่อนวัยที่เข้ามาพบหมอนะคะ ก็มักจะขาดความมั่นใจค่ะ แล้วก็จะถามว่าคุณหมอมีวิธีการรักษาให้ดีขึ้นไหมคะ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหลายอย่างเหลือเกิน เป็นทั้งฝ้า เป็นทั้งกระ ริ้วรอยเหี่ยวย่นผิวหยาบแล้วแถมยังมีความหย่อนคล้อยอีกด้วย อย่างนี้ไม่ใช้เวลาเป็นปีเหรอคะ กว่าจะรักษาเสร็จบางทีบางคนคนไข้ก็ยิ่งเกิดความกังวลและขาดความมั่นใจนะคะ และในปัจจุบันนะคะก็เป็นโชคดีของผู้ที่มีปัญหาผิวแก่ก่อนวัยค่ะ เพราะว่าในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเราได้ชื่ออยู่แล้วนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นเจ้าทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ต่างๆ ก็ได้มีการค้นคิดนะคะนวัตกรรมทางด้านเลเซอร์ที่มีชื่อว่าลำแสง3มิติขึ้นค่ะ โดยลำแสง3มิตินี้นะคะจะประกอบไปด้วยลำแสงที่มีความยาวคลื่นแตกต่างกัน3รูปแบบนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างผิวที่โดนทำลายจากแสงแดดให้กลับคืนสู่สภาพผิวแบบเดิมแบบอ่อนเยาว์ได้ในทั้ง3มิติของผิวในเวลาพร้อมๆกันค่ะ เรามารู้จักกันนะคะว่าลำแสง3มิตินี้คืออะไรนะคะลำแสง3มิติในมิติแรกนะคะ เป็นแสงซึ่งมีชื่อว่า Limelight นะคะ จะเป็นลำแสงซึ่งอยู่ในช่วงคลื่น 520 ถึง 1,200 นาโนเมตร จะเข้าไปฟื้นฟูผิวส่วนบนค่ะ โดยจะเข้าไปสลายเมลานินหรือเม็ดสีส่วนเกินนะคะ ให้กลายเป็นขุยๆเล็กๆ คนไข้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าพวกฝ้ากระจุดด่างดำจะลดลงอย่างชัดเจน ส่วนลำแสงชนิดที่2 มีชื่อว่าเลเซอร์เจเนซิสนะคะ จะมีความยาวคลื่น 1,064 นาโนเมตร จะเข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างของคอลลาเจนที่โดนทำลายจากแสงแดดนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนกระชับขึ้นและรูขุมขนก็หายไปริ้วรอยเหี่ยวย่นหายไปค่ะ ส่วนลำแสงชนิดที่ 3 มีชื่อว่าลำแสงไททันนะคะ จะเป็นรังสีอินฟราเรดนะคะ ซึ่งศัลยแพทย์ตกแต่งจะใช้ลำแสงไททันเนี่ยค่ะยิงขึงผิวของผู้ที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย แทนการผ่าตัดดึงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความก้าวล้ำของเทคโนโลยีลำแสง3มิติ สามารถทำให้ผู้ที่มีปัญหาผิวแก่ก่อนวัย และหน้าดูแก่ก่อนวัยเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเด็กโดยการฟื้นฟูผิวทั้ง3มิติไปพร้อมๆกันในคราวเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามสุดท้ายนะคะ ว่าลำแสงเลเซอร์สามารถที่จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์ลงได้ค่ะ